เอาตัวใหญ่ไปบนนี่ละ
การหู
ไปแล้ว
พอเรื่องไหนบ้างครับ
ได้ได้ครับ
เต๋าร้องให้พ่อมันรถสอง
ตอนนี้ก็
กับกับบุญเหลือมครับ
ครับเดี๋ยวเอาไปให้เพิ่นเลย ผู้ใดบ่ทันได้มาถ้าจำใส่ได้ก็
เอาเอ็มเลยเนาะ บุญเหลี่ยมเอ็มเลยเนาะ
รวมๆแล้วก็ประมาณสิบห้าคนเนาะครับเนาะสิบห้าคน
บุญเหลือมว่าเอว
อ่าครับได้แล้ว
สามเอกนี่ผมไปบุรีครับ
สีชมพูนี่แหละจะงาม
อันนั้น
ใส่
อันนี้ เอ็กซ์ แอล ครับ
นี่เลย นี่ผู้ใดบ่ทันมาเนี่ยจานบาท
ให้อาจารย์มาครับ
จานบาทเบอร์ใดเบอร์ L บ่
เบอร์ M เบอร์ M
M บ่
อันนี้เบอร์ L ของผู้ใดเนาะ ไอ้นี่ โมคือเรา
มันมันยัดหมับพอดี
ผมคอยจันบาทไว้น้ำผมนะ
แม่แม่นครับเอาเลยครับ จานบาท
อันนี้บ่ไห่ครับ อันนี้ของอจ
อันนั้นเอาไว้ก่อน
ถ้ามีไห่บ่
สีชมพูเดียวกันนี่แหละจะงาม
เบิ่งเด้อผมจะเอาไป อันนี้ของจันบาท
ครับ
อันนี้ไม่เปิดกระจันของอาจารย์ใจ
ครับ
อันนี้จับใจได้
อันนี้เบอร์
ครับ
จับใจ
อ๋ออ๋อจะได้ได้ดิเออเออโอเคโอเค
บุญเหลี่ยมครับ
เออเออถ่ายจันเหลี่ยมนั่นลืมลืมลืมให้มันครบคนเด้อ
รวมๆแล้วกับสิบห้าคนเนาะ
ครับครับ
สิบห้า
อาจารย์อาจารย์โอได้ไหมเมื่อต้นบน ยังเลยโอ้ยโอ้ยเอาใส่
เอาไปมือทับบ่ายนี่ครับทับบ่ายนี่
นี่เอาเดี๋ยวผมเอาไว้แล้ว
เป็นมาหาผมไปก่อนแล้ว
มาอยู่มาอยู่มาวันนี้ บอแล้วแล้วแล้วจะเอาเบอร์เอาแต่อย่าง
คันฮู้เบอร์เพิ่นก็เอาไว้ให้เพิ่น
เอวเลย
อันนี้แจกแจกให้อาจารย์นักดนตรีครับ ถ้าซื้อตัวละสี่ร้อยไปได้นี่ <laughs> วันนี้แจกฟรีครับให้อาจารย์นักดนตรีใส่
อันนี้มันต้องบนแล้วไป
ครับครับ
ครับผมขอบคุณครับ
ครับ พอดีเฮ็ดใส่ใหญ่มาเผื่อนำนะ
จบของลาดิ วันอยู่ดิ
เดี๋ยวเอาไว้ก่อนแป๊บนึง
วันอยู่ดิ ของลาดิผมผมวันอยู่ดิมีใส่ใหญ่บ่เนาะโอ้สามอีกจบเจอเลยวะ
ครับ
นี่มักซีนี่ หวานแววเลยมักเลยซีนี่งามพอ
สีนี่แหละงาม
อ่าบ่มัก
สีอื่นก็งามกันแต่ว่า แต่ว่าสีนี่แหละงาม
ผมแม่ผมมักซีนี่แล้วผมงามเลยครับซีนี่ครับ อุ้ยสวยสวยสวย
สอง L เป็นแล้ว
ฮะ
เบิดแล้วมันบ่ เอา
มีได้สามอีก
เอาสามก็ได้ตัวเอาสามเทียนกันเลย
โอ้ย
สามเอกก็ได้
เลื่อมได้แล้วนะเลื่อม
สามอีกสามอีก
ครับ
เดี๋ยวจานโดนมาพอดีครับพ่อ จานโดน
เพิ่นเอาให้เหรอ
จานโดนครับ
โอ้เดี๋ยวจะออกมาพอดี น้ำผู้ใด
หนังงานมีขายบ่ค่ะพระเอก
มีมีครับมีขาย แต่ตัวนี้ตัวนี้ให้เพิ่นบ่ได้ขาย แจก
เอ็มกันเลย
ไปเลือกเอาเอง
รวมๆแล้วก็สิบ จักโตครับสิบห้าเนาะ
สิบห้าคนพอดี
สิบหาพอดีครับ
ครับสิบห้าสิบห้าโต ครับคนละโตครับเอาสีชมพูมันจังสีเดียวกัน
สีชมพูเช่นกันนี่
ครับ
ให้เป็นทีมนะ
ครับ
ขอบคุณมากนะครับ
ครับ ครับ นี่สำหรับอาจารย์นักดนตรีครับ
ผมขออนุญาตถ่ายรูป
ครับครับได้ครับ มื้อนี้ก็ มอบเสื้อให้ครับอาจารย์นักดนตรีครับ เอาเพิ่นบ่ได้เอาให้บ่
ครับ
เอาเอาเลือกเอาเลยครับ
ครับขอบคุณครับ
ว่าแต่เพิ่นเอาไปให้นำ
เอาไปกับมันดีกว่า
ครับ สีชมพู
เบอร์ไหนก็ได้แล้วเนาะครับขอบคุณครับ
ถือเบอร์บ่ล่ะ อันนั้นเบอร์ M เลยครับ มันน้อยเด้
เดี๋ยว
แม่น
เดี๋ยวเอาพี่บอกครับไปอีก
มีนี่อยู่ทางนี้หาเบิ่ง
ครับครับ เอาบ่ครับเนี่ย
เบิ่งเปาะเบิ่งคอ เบอร์ L ใส่ได้แม่นบ่
ครับขอบคุณครับครับ พี่ปอ
ครับ สำหรับ อาจารย์นักดนตรีครับ
ครับสวัสดีครับขอบคุณครับ
เพิ่นจะได้ใส่เป็นทีมครับคุณ คือกันไปแล้ว ชมพู ผู้ อยู่ เบื้องหลัง อีกทีมงานหนึ่งครับ อาจารย์นักดนตรี แต่ว่าทีมคอนวอยก็ ที่เลี้ยงน้ำอยู่ครับวงหนึ่งวงสอง ช่วง ก่อนเปิดฤดูกาลครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการ สู่งานลุยงานครับ เสื้อกะ สิบห้าโต้กะ กะมูลค่ากะหลายบาทอยู่ครับ แต่ว่าให้เพิ่นฟรีแจก ตัวละสี่ร้อยปกติครับสี่ร้อย วันนี้ก็สิมีซ้อม ซ้อมในเวที เวทีกำลังเฮ็ดอยู่ครับซ้อมจริง ซ้อมจริงแบบแสดงจริงเลยครับ เวทีปีนี้ก็ เพิ่มจอขึ้นมาอีกอย่างหลายครับ ตอนนี้กำลังนั่งถ่าอยู่ อลิส
นี่ไง นี่ไง
ร้องให้พ่อเอกฟังได้ไหม
นี่ไง พ่อเอกก็อยากฟังใช่ไหมคะ อยากฟังปลายฟ้า
ร้องได้ไหม
ร้องได้ เร็ว
เมื่อกี้แจกเพิ่นแล้วเด้เสื้ออาจารย์นักดนตรีแจกเบิดทุกคนเลยนะ ให้เพิ่นใส่เป็นชุดสีเดียวกันเลย
สีไหนสีไหนพ่อสีไหน
สีชมพู
สีชมพู
ครับ
ป้าได้กุฏิเขาคู่หวานเทปีนี้ หวานจ้วยเลยสีชมพู
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนี่มาซ้อมหนังใส่สีชมพูกัน
เลิศ
ๆไม่เล่นมันเสียบ มันเสียบ
เพิ่นว่าเพิ่น
ทุกใส่บ่ค่ะ
แม่นให้เพิ่นไปเลือกเอาเลยเพิ่นจังฮู้ใส่นะคนคนใส่น้อยใส่ใหญ่ก็เลือกเอาตามใส่เลย
ยอดมากเลย
ครับ แจกเพิ่นไปล่ะ
สีชมพูหวานหวาน
สีชมพูหวานสวย
หวานแห้งปีนี้
ที่ว่าติดหนีเสียแม่แก้มอยู่ตัวหนึงแม่แม่แก้มใจแล้วว่าได้ได้เสียกับบ่าวเอก
นักดนตรี
พ่อเอกล่องแล้ว
เอามันใส่อะไรเนี่ยนี่ค่ะ
ใกล้สิได้ใกล้สิได้เวลาซ้อมแล้วครับ ขอบคุณพี่น้อง เอฟ ซี แฟนคลับทุกหม่องทุกบ่อนครับ
พี่อุ๋งอิ๋งก็ไม่ได้ยิน พี่อุ๋งอิ๋งก็ไม่ได้ยินเลย
มาอยู่ใกล้ๆพี่อุ๋งอิงเร็วๆ
ร้องให้พระเอกฟังหน่อยเร็วๆไหน
ใช่พ่อเอกอยากฟังมากเลย
ไหนลอง ลองร้องให้พระเอกฟังหน่อยเร็วๆร้องยังไง
ฝากงานวันที่ สามสิบ ตุลาคมครับ พี่น้องอยากจองบัตรงานกฐิน
ไหน ร้องสิ
ชมคอนเสิร์ตสาวน้อย
มาส่ง ซัมนี่
เอา
เออ
เอา
บายฟ้าให้เขา
อุ้ยเวอร์ชันแบบ soft มากเลย
เวอร์ชันนิ่มนวล
บ่เครียดบ่ขมบ่จมอีหยังระวังไอ้น่าหลาย
เอาเวอร์ชันใหม่พัชรีได้ไหม
เอาเวอร์ชันใหม่พัชรีได้ไหม
ครับฝากพี่น้องครับวันที่ สามสิบ ตุลาคมครับ พี่น้องอยากจองบัตรชมคอนเสิร์ตก็ทักเพจพ่อแม่อุ๋งอิ๋งแฟนเพจได้เลยครับ
ลายฟ้า เอา
เดี๋ยวพ้อกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ